ดีค่ะอาจารย์น้ำทิพย์เนียมหอมนะคะอาจารย์อยู่ในแผนเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องการสร้างแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากนะคะเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องมีความรู้พอสมควรเราถึงจะสร้างแอป เป็นของตัวเราเองได้แต่ว่าในยุคปัจจุบันนี้ค่ะง่ายมากๆนะคะเราสามารถที่จะสร้างแอปได้ฟรีค่ะแล้วก็ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมใดๆเลยโดยที่เราเนี่ยค่ะจะเข้าไปทำนะคะบนเว็บออนไลน์ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมานะแนะนำนะคะเว็บไซต์หนึ่งนะคะในการสร้างแอปนะคะมีชื่อเรียกว่าทังเอเบิลค่ะจะมีวิธีการสอนนะคะการสร้างแอปจากเว็บนี้อย่างไรนะคะเราจะมาคุยกันในคลิปนี้ค่ะ เราเข้าสู่เว็บออนไลน์นะคะโดยให้เราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะคะแล้วก็เสิร์ชหาชื่อเว็บทั้ง Evern นะคะ G H L E นะคะแล้วเราก็เข้าไปในส่วนของเว็บทาง e v e r n com นะคะแล้วก็กดปุ่มสีเง,เงินตรงนี้หลังจากนั้นนะคะตัวเว็บไซต์เนี่ยจะให้เราเข้าอีเมลของเรานะคะโดยกดไปที่ s y n n e n g l i s h Google แล้วเราก็ รอนะคะอีเมลต่อไปนะคะอเอร์นะคะ,ะหลังจากที่เราใส่ user อ a ์พเกิดเข้าไปแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาเริ่มก,การเขียน,นะะโปรแกรมนะคะกดเข้าไปที่ T A นะคะ New App นะคะในส่วนวันนี้เราจะทำแอปแปลภาษานะคะเราก็ ตั้งชื่อนะคะแล้วก็กดคี y เอเข้าไปนะคะเราก็จะได้หน้าต่างการทางนานขึ้นมานะคะโดยจะแบ่งเป็น3ส่วนส่วนทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นในส่วนของเครื่องมือนะคะที่เราจะนึงมาใช้นะคะในส่วนของตรงกลางเนี่ย จะเป็นหน้าจอนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านขวานะคะจะเป็นตัว property ที่เอาไว้เปลี่ยนค่าเครื่องมือที่เราดึงมาใช้นะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะอันดับแรกคะเราแบ่ง partition ให้กับหน้าจอนะคะให้เป็น2ส,ส่วนนะคะโดยใช้เครื่องมือนะคะที่ชื่อ low นะคะดึงมาค่ะ,ะดงมานะคะสองครั้งนะคะลากนะคะจะมีแถบสีม่วงอยู่ด้านล่าง ในส่วนของนี้เรามองไม่เห็นเพราะมัทับการให้มาสังเกตที่หน้าจอนะคด้านซ้ายบนนะคะจะมีสีม่วงๆให้เรานะคะใช้เมาส์นะคะคลิกขึ้นไปนะคะจะมีแถบสีส้มๆอย,อยู่นะคะเราทำการลากนะคะก็จะได้อดิชันสองออดิชันนะคะเราได้อดิชันเสร็จแล้วนะคะให้เรามาคิดเลือกนะคะเครื่องมือที่ชื่อบัตรทอนนะคะเพื่อเป็นปุ่ม ปฏิบัติการนะคะสั่งการให้มาทำงานและในที่นี้เราจะให้ชื่อว่าสตาร์ทนะคะแล้วเราก็มาปรับขนาดที่ฟอนต์ไซส์คะ ตัวพาร์ติชันเนี่ยมันจะแคบลงมานะคะแล้วก็ตกแต่งนะคะโดยเราจะใส่สี อันนี้เราก็ได้ส่วนของสกรีนที่1แล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาเพิ่มในส่วนของหน้าจอตัวสกรีนที่2โดยให้มองอยู่ด้านบนนะคะจะเห็นสัญลักษณ์เครื่องหมายบวกนะคะให้เรากดเครื่องหมายบวกอันนี้เข้าไปนะคะเพื่อที่จะทําการออกแบบหน้าจอในส่วนของที่2นะคะซึ่งจะมีทั้งหมด6 Partition ด้วยกันนะคะโดยเริ่มแรกเนี่ยให้เรานะคะดึงเครื่องมือในส่วนของ Label นะคะ เป็นพา i ิช o n แรกเพื่อที่จะทําส่วนหัวของหน้าจอนะคะเมื่อลากลาเบลมาเสร็จแล้วนะคะในส่วนนี้ให้เราตั้งชื่อนะคะหัวข้อแล้วก็ปรับขนาดของฟอนต์นะคะตามที่เราต้องการแล้วก็เลือกในส่วนของหน้นหลังนะคะเลือกของข้อความนะคะให้เหมาะสมตามที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วนะคะมาปรับในส่วนของขนาดนะคะให้มันดูกระชับมีสกหน้าจอนะคะปรับในส่วนของวิดนะคะให้เป็นฟิลนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องการให้ข้อความนะคะมาอยู่ในตรงกลางก็เลือกไปที่ทแถบเลนนะคะให้เป็นเซนเตอร์นะอันนี้คือพา t ิชันแรกได้แล้วนะคะเราจะเหลืออีก5ส่วนนะคะก็เลือก เครื่องมือนะคะตัวเดิมก็คือโลนะคะลากมาใส่เลยค่ะ,ะเราก็ให้หัวอยู่ด้านบนนะคะเสร็จแล้วลากมาองนะคะให้ได้ทั้งหมด5ตัวนะคะหลังจากที่เราได้ครบเสร็จแล้วนะคะในส่วนตรงนี้นะคะ,ะมาดูในพาดิชั่นที่เราสร้างไวะะ้ทั้งห้าตัวมาดูโลตัวที่3นี้นะคะเราจะใช้ใส่คำศัพท์นะคะที่เราจะทําการแปลนะคะ โดยเราจะเลือกเครื่องมือมานะคะก็คือ t e x t input ลากมาเลยค่ะลากมาเสร็จแล้วนะคะในส่วนของด้านขวานะคะ property ต,ตรงหินนะคะให้เรานะคะใส่ข้อความเราก็ไปเปลี่ยนขนาดสีนะคะโดยที่เราจะไปเลือกที่ advance d นะคะไปที่ ติกสไตล์นะคะเลือกสีของข้อความนะคะเปลี่ยนขนาดนะคะเสร็จแล้วนะคะไปเลือกสีเราไปที่นี่นะคะสไตลิ่งนะคะไปกำหนดสีเสร็จแล้วนะคะเ,เราจะใส่สีทีนหลังนะคะให้กับ แล้วแต่เลยนะคะเราจะเลือกสีที่เราต้องการก็ได้นะคะต่อไปนะคะเราจะสร้างปุ่มปฏิบัติการในการสั่งให้แปลนะคะโดยเราเลือกนะคะใช้บัตทอนนะคะลากมานะคะแล้วเปลี่ยนนะคะตรงนี้ในที่นี้นะ่ะเราจะสร้างแปลภาษาโดยที่นี้เนี่ยเราจะเลือกมาทั้งหมด3ภาษาด้วยกันนะคะ ก็จะมีังกฤษะฝรั่งเศสนะคะแล้วก็เกาหลีนะคะที่นำม,มาทำนะคะอันแรกนะคะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะขยายฟ้อนนะคะปรับบอดเดอร์ตรงนี้นะคะเราไม่ต้องการให้โค้งมนเราต้องการให้มันกดง่ายนะคะก็ปรับให้เป็นเสีเยงแล้วก็อิชันถัดไปนะคะทำเหมือนเดิมเลยะคะ่ะก็เปลี่ยนสีนะคะ อ,น,ะะอนนี้คือปุ่มปิบัติการที่เราได้แล้วคะทีนี้มาในส่วนของ partition สุดท้ายนะคะที่เราจะต้องใส่นะคะให้มันแปลภาษานะคะเราก็เลือก l a เบลนะคะพอเราเลือกมาได้เสร็จแล้วนะคะมาปรับก่อนอื่นเราอย่าเพิ่งลบเพนะคะเดี๋ยวมันจะแค่แล้วมันมองไม่เห็นนะคะให้เราปรับขนาดของไซส์ก่อนนะคะเราปรับให้มีค่าเท่ากันนะคะ คือ22แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะเราจะมาเลือกขนาดนะคะให้เท่ากันอ่ะสัก50านะคะแล้วก็เลือกให้เป็นสีขาวนะคะหลังจากที่เราปรับสีปรับฟอนต์เสร็จเรียบร้อยนะคะเราค่อยไป3่ลบอ่ะโอเคหลังจากที่เราได้ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาใส่ เครื่องมืออีก2เครื่องมือด้วยกันนะคะที่เราจะต้องทำนะคะก็คือ Translator กับ t o o a t e t o s p e e d นะคะเพื่อให้มันทำงานตามที่เราต้องการนะคะโดยจิ้มตัวแรนะะกนะคะ Translator ลากมานไมคะมันจะลงมาอยู่ข้างล่างนะคะในส่วนนี้นะคะอันดับแรกนะคะเราลากมาเสร็จแล้วภาษาตัวแรกที่เราเปลี่ยนคือเปลี่ยนตามปุ่มปฏิบัติการคือภาษา อังกฤษหรืออังกฤษนะคะก็เลือกนะคะ source ตัวนี้นะ n g u a เราจะต้องเลือกเป็นภาษาไทยนะคะ,ะเลือกไทยนะคะตัว target ตัวนี้ก็เป็นอังกฤษนะคะ,ะไทยแล้วก็ English, อังกฤษเรียบร้อยนะคะตัวแรกนะคะตัวที่สองลากไปคะ่ะที่หน้าจอตัวที่สนะคะเหมือนเดิมนะคะไปคลิกที่ select ภาษาที่2ของเรานะคะอะไรคะร้านนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะคือเกเหียนะคะเดิมดับแรกจะเลือกภาษาไทยก่อนนะคะอ่าพอครบแล้วนะคะพอเราครบแล้วใช่ไหมคะเราก็มาเลือก Take to Speed นะคะ Take to Speed ตรงนี้นะคะอันแรกนะคะภาษาอังกฤษ มคะอ่าไ to speak อันที่สองอะไรคะ Front ถูกไหมคะอ่าเราก็ต้องไปหา Front Front นะคะแล้วก็ท้ายนะคะ k o r e a n ต้องเลือกให้ถูกนะคะเพราะว่าเวลาตอนเราแปลเนี่ยอย่างมันจะไม่ออกอันนี้คือเสร็จสิ้นกระบวนการดีไซน์นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ หลักการต่อไปนะคะเราจะต้องมาเลือกนะคะ mm. เชื่อมบล็อกนะคะเรากดไปที่มุมด้านซ้ายน,นะคะคือบล็อกนะคะอันดับแรกนะคะกดไปที่สกรีนนะคะแล้วเลือกตัวนี้ค่ะวินดูนะ,ะสีส้มจิ้มเสร็จแล้วลากเลยค่ะลากมานะคะเสร็จแล้วนะคะไปที่คอนโทรลนะคะแล้วเลือกเนวิเกตตัวนี้มานะคะนะคะมันจะมีรอยต่อนะคะ เชื่อมเข้าไปนะคะตัวนี้เราจะลิงก์ไปไหนคะสกินที่2นะคะตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นสกินที่2การทํางนานของสกินที่1เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เราไปที่สกินที่2นะคะเลือกเดิมนะคะสตาร์ทนะคะแล้วไปที่แอสเซมเอร์เลือก,อกตัวนี้ เซาลังเวดนะคะอันนี้เลือกอะไรคะไทยนะคะไทยนะคะเสรแล้วนะคะนนไม่มีตัวนะคะเป็นนะคะอังกฤษ ไม่ต้องตกใจนะคะเราลากมาแล้วก็อ่าสวมเข้าไปใหม่นะคะจากนั้นนะคะให้ไปเลือดนี้เลือกมานะ,ะแล้วไปเลือดที่ลาเบลเสร็จแล้วนะคะทีแล้วก็โคนวนะคะเอามาใส่ให้เป็นค้าว่างนะคะ แล้วไปที่ translator หนึ่งะคะแล้วก็ไปดึงนะคะมาแล้วเราก็เปลี่ยนนะคะเป็น take to speed นะคะแล้วก็เอาค่าว่า copy ะะมานะคะเอามาวางใส่ะะจากนั้นนะคะไปที่ Control นะคะ ไปเลือกเงื่อนไขก็คือ if นะคะามาใสนะ่เสร็จแล้วไปที่ logic นะคะให้ไปเลือกอันนี้นะคะเครื่องหมายเท่ากับนะมาใส่นะะโดยไปเอาฟอร์มอัปี้มา แล้วเราก็จะเลือกค่าที่มันไม่เท่ากันนะคะแล้วก็ไปที่ Text ตัวนี้ไปเลือกช่องว่างนะเราจะใส่ค่าให้มันเป็นช่องว่างนะคะจากนั้นไปที่ Translator นะคะแล้วก็ไปเลือกตัวนี้ Translator หนึ่งนะคะ Set เอามาใส่ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น text input นะคะ set เราจะไม่ set ทินนะจะ set text นะคะแล้วก็ไป copy นะคะคาว่าเอามาใส่นะคะอันนี้นะคะแล้วก็กลับไปนะคะตรงนี้นะคะเราจะไปทำในส่วนของ ปุ่มปฏิบัติการนะคะที่เป็นแปลภาษาตัวแรกของเรานะคะก็คือบัตรทอนที่ 2, 2> นะคะเสร็จแล้วนะคะเราทำทั้งหมดสามภาษาะะใช่ไหมคะเราได้ภาษาแรกแล้วนะคะอันต่อไปนะคะแค่เราจิ้มตรงนี้นะคะคลิกขวานะคะเห็นไหมคะดูพิเคตนะคะกดดูพิเคตมาค่ะมันคือการก๊อปปี้นะคะอ่าแล้วเราก็เปลี่ยน,นะคะ่ะเป็นภาษา ที่2ของเรานะคะในส่วนของตัวนี้ตรงนี้ต้องเปลี่ยนด้วยไหมคะเปลี่ยนนะคะเราจะใช้ translator ตัวที่2ถูกไหมคะภาษาตรงนี้เราก็เปลี่ยนนะคะเป็นอะไรคะ front ใช่ไหมคะอ่ะพอเราเปลี่ยนตรงนี้เสร็จแล้วนะคะตรงนี้ก็อย่าลืมเปลี่ยนอ่ะ element เดิมนะคะทุกอย่างเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่ช่วงนะคะบัตท,ทอนนะคะพาสเลเตอร์นะคะแล้วก็ภาษานะคะในส่วนของตรงนี้นะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะที่เราจะแปรนะคะคือภาษาโคเรียนะคะก็คือบัตทอนที่4นะคะทาสเลเตอร์ที่ใช้คือทาสเลเตอร์3นะคะ แล้วก็ภาษาตรงนี้นะคะเป็นโคเรียนนะคะอันนี้คือเรียบร้อยนะคะขนาดนะคะาสามารถปบเปลนได้นะคะหลังจากที่เรา Duplicate หรือว่า Copy นะคะในส่วนของการเชื่อมบล็อกมาทั้ง3อันแล้วให้เราลองกลับมารีเช็คใหม่นะคะว่าเราเชื่อมบล็อกถูกไหมก่อนที่เราจะทำการ เทสนะคะโดยเริ่มจากที่ดูส่วนหัวนะคะตรงนี้บัตุอนก็คือปุ่มปฏิบัติการที่เราเลือกมาใส่นะคะในส่วนของตัวที่2นะคะคือฟอร์มนะคะตรงนี้เลือกเป็นทาร์สเลเตอร์นะหเรามีทาร์สเลเตอร์หนึ่งทาร์สเลเตอร์สแล้วก็ทาร์สเลเตอร์สนะคะเลือกให้ถูกนะคะอันแรกกลุ่มแรกนะคะของอังกฤษเราเลือกเป็นทาร์สเลเตอร์หนึ่งนะคะเซ็ตที่ Land แอน g นะคะอันแรกคือเป็นไทยนะคะแล้วก็มาเซตตัวที่2นะคะเป็น Translator 1 Set Target Language อนะคะอันแรกก็คือเป็น n n l l s s นะคะที่เราตั้งไว้นะคะจากนั้นทำงานของมันคือ In Translator 1 call translate นะคะ take to translate form take input 1 get text นะคะถ้าของใครเป็น i ินนะคะให้เปลี่ยนนะคะเป็น get text นะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของเดนดูนะคะที่เราเลือกมาเป็นฟอร์มลาเบลสองนะคะลาเบลสอในที่นี้ก็คือตัวที่เราตั้งในพาริชชันสุดท้ายของหน้าสกรีนที่สงองค่ะว่าให้คำสั่งออกตรงไหนนะคะก็ของใครที่ไม่ใช่ l a เบลสนะคะคุณสามารถกลับไปดูอย่างที่บอกได้นะคะไปที่หน้าดีไซน์นะคะ เลือกให้ถูกนะคะเราจะใช้ออกช่องนั้นนะคะเสร็จแล้วนะคะให้มาดูส่วนของตรงอินนะคะถัดไปเนี่ยให้เราเลือกเป็น t e คทูสปีดนะคะในที่นี้เราใช้ทั้งหมด3ตัวนะคะเป็น t e คท t o s p e e นึ่งแล้วก็3นะคะ call speak นะคะแล้วมาดูในส่วนของเงื่อนไขนะคะ if do นะคะให้เราใช้นะคะ form take input 1, get t e x t ค่าไม่เท่ากับค่าว่างนะคะแล้วก็เซ็ตเทคเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ตั้งค่าให้เป็นค่าว่างนะคะในส่วนของตรงนี้นะคะเช็คเสร็จเรียบร้อยนะคะก็มาดูในส่วนของตรงนี้นะคะในส่วนปทอนที่3แล้วก็บั่ที่ที่นะคะโดยที่ตำแหน่งที่เราจะเปลี่ยนนะคะก็จะมีตรงนี้นะคะในส่วนบนหัวนะคะฟอร์มนะคะตรงนี้เปลี่ยนตรงนี้เปลี่ยนนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนนะคะ อย่าลืมสิ่งสำคัญนะคะตรงนี้นะคะ t e t to Speed ที่จะให้มันออกนะคะว่าออกตามภาษาหรือไม่นะคะให้เราดูตรงนี้นะคะว่าที่เราใช้เนี่ยถูกไม่ถูกะคะพอเราเช็คตรงนี้นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ไปทำการนะคะ t e s ที่หน้าจอนะคะอ่ามันจะขึ้นมาแบบนี้ให้นะคะหลังจากที่เรากดไปแล้วนะคะเราลองกดเล่นดูนะคะเหนไหมอันนี้จะเหมือนเทสจริงในห,หน้าจอโทรศัพท์เลยภาพที่มันออกเห็นไหมคะ ตอนแรกที่เราทำเนี่ยตั้งค่าในหน้าจอเนี่ยมันทาไมคะพอดีถูกไหมคะจะเห็นตัวกระตูนเนี่ยพอดีเลยแต่พอเราลองเทสเห็นไหมคมันใหญ่ในตรงนี้เราสามารถกลับไปปรับนะคะแก้ไขได้นะคะ,อะลองเทสดูเลยนะคะเอาลองใส่ดูนะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะตัวหนังสือนะคะมันทับเห็นไหมคะเดี๋ยวเรากลับไปปรับขนาดของมันได้นะคะลองเทสดูก่นอนลองกด ใช่คนไหมคะอันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะแปลเป็นภาษาอะไรก็เหมือนเดิมนะคะกลับไปหนะะ้าขันได้เห็นไหมคะเรียบร้อยนะคะอันนี้คือการเทสทางหน้าจอนะคะและวิธีการต่อไปนะคะเรามีอีกหนึ่งวิธีที่เราจะเทสนะคะคือไปเทสที่โทรศัพท์มือถือของเราเองนะคะทั้ง Android แล้วก็ iOS นะคะ เข้าไปดาวน์โหลดนะคะพิมพ์คำว่าทั้งเอเบิเข้าไปนะคะจะเป็นตัว b e เวอรนะคะสีแดงๆนะคะใส่แว่นนะคะให้เรากดดาวน์โหลดเข้าไปนะคะติดตั้งให้เรียบร้อยในมือถือน,นะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ซิง i อินเหมือนเดิมค่ะเราใช้อีเมลอะไรนะคะเราก็ซิงอินตัวนั้นนะคะแล้วหน้าจอเนี่ยมันจะ ให้เรากดโดยที่เราจะไปเลือกเล่นตัวแอปพลิเคชันนะคะที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยที่ไหนคะตรง my project นะคะที่จะเป็นรูป Beaver แล้วก็จะเป็นชื่อแอปที่เราเขียนไว้นะคะให้เราจิ้มหรือว่าคลิกเข้าไปนะคะแล้วเราก็ลองเล่นแอปที่เราสร้างขึ้นนะคะดูว่ามันได้หรือไม่ได้นะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เป็นไงกันบ้างคะกับการเรียนออนไลน์ในวันนี้ค่ะอาจารย์น้ำทิพย์หวังว่าพวกเรานะคะคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะจากการสอนออนไลน์วันนี้อาจารย์น้ำทิพย์ขอลากับการสอนคร์สนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายคะ่ะ